โคตรเทา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มิวจะชวนเพื่อนๆมาแกะกล่องสีย้อมผมนะคะของ freshful ค่ะ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะก็คือ Crush Hair Color นะคะ ในรุ่นเนี่ยเหมือนเขาจะมีประมาณ4สีมั้ง แต่ว่ามิวเลือกสีเทาเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะเปลี่ยนกับสีพื้นผมตัวเองได้ง่ายสุด ก็สีที่มิวเลือกจะเป็น Ash Smoky Matte นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองไปพร้อมๆกันเลยว่าผลลัพธ์เนี่ยจะได้ยังไงไม่ได้ยังไงนะคะ ก็อย่างสีข้างกล่องที่เขาให้มาเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นเลเวลผมแบบว่า before ให้ดูว่าถ้าสีผมก่อนหน้าเราเป็นแบบนี้ผลลัพธ์จะได้ยังไงนะคะ จริงๆโทนสีของกล่องนี้ค่ะ ค่อนข้างจะเข้มเลยนะ เป็นเทาน้ำตาลที่เข้มเนาะ ก็ของมิวน่าจะได้อย่างนี้เลย เพราะว่าจริงๆมิวอะอ่อนกว่าในรูปเขาอีกนะคะ แล้วก็โทนมิวอะขึ้นดำแล้ว มิวก็เตรียมความพร้อมไว้โดยการที่กัดมาแล้ว1ครั้งนะคะ เพื่อให้มันยังพอที่จะสม่ำเสมอ
เดี๋ยวเราจะลองทำตามวิธีข้างกล่องเขาเลยนะคะ
standby ไว้ที่ 3 กล่องเนาะสีเดียวกันหมดเลย โดยในแต่ละกล่องนะคะ สิ่งที่เขาให้มาก็ Crush Color Cream 2 ซองนะคะ Developer Cream 2 ซองเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถุงมือที่ให้มาก็คือให้มา2ข้างดีมากๆเลย โอเค สิ่งที่อยากจะแนะนำให้เตรียมเพิ่มเติมนะ ควรจะมีกระจก แล้วก็ควรเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้ว หรือพลาสติกอะไรมาคลุมหน่อยนะ เดี๋ยวมันจะประยุกต์จากถุงขยะนะคะ แล้วก็แนะนำให้มีพวกแบบคลิปแบ่งผมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญก็คือพวกถ้วยผสมกับแปรงซะหน่อยแล้วก็อันนี้ก็คือช่วยแบ่งผมก็โอเคเลย อันนี้ก็จะซื้อแยกมาต่างหาก20 บาทนะคะ โอเค เดี๋ยวมิวขออนุญาตไปเปลี่ยนเป็นเสื้อเก่าก่อนละกัน นี่นะคะก็ประยุกต์มาจากถุงถังขยะนะคะกลิ่น ส้ม <laughs> หอมเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้ผสมไปก่อน2กล่องนะคะ ทีนี้การแบ่งชั้นก็จะเริ่มจากข้างล่างนะคะ ขึ้นมาเป็น section แนวนอนเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึงข้างบนเนาะ ก็แบ่งให้
บางๆหน่อยละกัน มันจะได้แบบทั่วๆนะคะ แล้ว
ก็จะดึงให้ตึ้ง หนีบไว้นะคะ เนื้อผลิตภัณฑ์ค่อนข้างจะแบบว่าเข้มข้นนะเหนียวๆไม่ได้เป็นแบบลิควิด แล้วก็เราก็ค่อยรูดดันๆให้เข้าไปติดกับโคน เทคนิค สำคัญอย่างหนึ่งนะ ก็คือเราจะต้องทำเวลาให้ดี มันจะได้เสมอทั้งหัวนะคะ ตัวผลิตภัณฑ์นะคะจะทำงานทั้งหมดเนี่ยสูงสุด 40 นาทีเนาะเพราะเขาเขียนไว้ข้างกล่องว่า ให้ทิ้งไว้ 30-40 นาที เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าขั้นตอนการลงสีตอนเนี้ย มันก็สำคัญมากที่เราจะต้องบอกว่าทำเวลาไง อันนี้มิวก็ทิ้งมาเกือบๆจะ 40 นาทีแล้วนะคะ ก็ ทั้งหมดอ่ะมันก็เปลี่ยนเป็นเทาแล้ว แต่ว่าตรงโคนที่เคยเป็นสีดำอะค่ะ มันไม่เทาก็คือมันไม่สามารถไปถึงตรงนี้ได้มิวเลยคิดว่าเดี๋ยวเราล้างแล้วก็เดี๋ยวจะแอบลงแค่เฉพาะตรงเนี้ยด้วยกล่องที่เหลือนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะคะ สีผมแบบสีออกมาแบบเทามาก เทาแบบเทากว่าในชาร์ตของเขาอะแต่ก็รู้สึกว่าไม่ได้เสียจนเกินไปนะเนี่ยโหสีสวยมากเพื่อนเดี๋ยวให้ดูเลยว่าเทากว่าในชาร์ตทั้งหมดที่เขาให้มาประทับใจตรงที่แบบโอเคเลยนะ สภาพผมแบบไม่ได้แย่เลย อันนี้คือมิวใช้แค่แชมพูหลังล้างออกแค่นั้นนะคะ ไม่ได้ใช้ครีมนวดนะ จริงๆก่อนหน้าที่จะมาเปลี่ยนสีมิวเตรียมความพร้อมความแข็งแรงของเส้นผมมาแล้วนะ เพราะรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นผมฟอกซึ่งไม่ได้ฟอกแค่รอบเดียวนะไหมเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ก็หาซื้อนะคะง่ายๆใน Shopee ออนไลน์อะไรเงี้ยก็คือเอาพิมพ์คำนี้ไป search เดี๋ยวเจอเลย แล้วก็หน้าร้านที่มิวเคยเห็นนะก็จะมีที่ EVEANDBOY เนาะแต่คิดว่าน่าจะมีอื่นๆอีกนะคะ ลองดูแต่ที่สำคัญคือราคากล่องละ 89 บาท งบประมาณวันนี้นะคะ ใช้ไปแค่ 267 บาท ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ ใครที่อยู่บ้านต้องการเปลี่ยนสีผมนี่ก็เป็นอีกวิธีนะ ในการที่หยุดอยู่บ้านปลอดเชื้อในการเปลี่ยนสีผมนะคะ เพื่อนๆคะเสร็จแล้ว นี่นะคะเฮ้ยมันแบบคือโอเคเลยล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มิวไปเก็บภาพตอนที่เราเดินอยู่ข้างนอกแสงแดดรอบๆบ้านให้ดูดีกว่า